หลังจากที่เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับส่วนประกอบของพืช ในองค์ประกอบที่เรียกว่า รากและลำต้นกันแล้วนะคะ วันนี้ใน อี พี ที่สอง จะเป็นเรื่องของใบและดอกค่ะ ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มกันเลยนะคะ กับส่วนประกอบที่สาม นั่นก็คือใบ ใบเป็นส่วนที่เจริญเติบโตออกไปบริเวณด้านข้าง อยู่บริเวณข้อ ปล้องของลำต้นและกิ่ง มีขนาดเป็นแผ่นบางๆ มีรูปร่าง มีขนาด และมีเส้นใบที่แตกต่างกันตามลักษณะของพืช นั่นหมายความว่า พืชต่างชนิดกันก็จะมีลักษณะของใบที่แตกต่างกัน โดยส่วนใหญ่แล้ว ใบจะมีสีเขียวใช่ไหมคะ เนื่องจากบริเวณใบเป็นบริเวณที่สำคัญ เพราะมีคลอโรฟิลล์ซึ่งจะใช้ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง หรือกระบวนการสร้างอาหารของพืช นอกจากนี้ ใบยังมีหน้าที่หายใจและคายน้ำด้วยนะคะ จากสไลด์เมื่อกี้นะคะ คุณครูได้พูดไปแล้วนะคะ ว่าใบจะมีหน้าที่ที่สำคัญ นั่นก็คือสร้างอาหาร เนื่องจากบริเวณใบเป็นบริเวณที่มีคลอโรฟิลล์ คลอโรฟิลล์เป็นสารสีที่ให้สีเขียวนะคะ นอกจากนี้ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืช นอกจากที่จะต้องใช้คลอโรฟิลล์แล้ว ก็ยังจะต้องอาศัยปัจจัยอื่นๆ ได้แก่ แสง น้ำ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ เมื่อเกิดกระบวนการสร้างอาหาร ผลิตภัณฑ์ที่ได้จากการสร้างอาหารของพืช จะได้แก่ น้ำตาล และน้ำตาลก็จะถูกเปลี่ยนให้กลายมาเป็นแป้งนั่นเองค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้เรียนอย่างละเอียดในเรื่องของกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชนะคะ นอกจากนี้ใบยังมีหน้าที่ที่ช่วยในการคายน้ำ เอ๊ะ ทำไมพืชจะต้องมีการคายน้ำด้วยล่ะคะ นั่นก็เป็นเพราะว่าการคายน้ำจะช่วยให้ใบและลำต้นของพืชมีความชุ่มชื้นและปรับอุณหภูมิภายในลำต้น เมื่อพืชมีการคายน้ำจะทำให้เกิดแรงดึง ทำให้พืชสามารถดูดน้ำจากรากได้มากขึ้นนั่นเองค่ะ นั่นหมายความว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่พืชมีการคายน้ำออกทางใบ น้ำก็จะออกจากเซลล์ของพืชใช่ไหมคะ ดังนั้นรากที่ทำหน้าที่ในการดูดน้ำก็จะดึงน้ำจากในดินเข้ามาทดแทน แล้วก็จะหมุนเวียนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ นอกจากนี้ใบยังมีหน้าที่ที่สำคัญ นั่นก็คือใบจะทำหน้าที่ในการแลกเปลี่ยนแก๊ส โดยใบพืชจะรับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เพื่อนำมาใช้ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง และคายแก๊สออกซิเจนออกทางปากใบหรือสโตมาตาในเวลาที่มีแสง และในขณะเดียวกันนั้น พืชจะหายใจตลอดเวลา โดยมีการนำแก๊สออกซิเจนไปใช้และมีการปลดปล่อยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา ตอนนี้เราก็มาถึงส่วนประกอบของพืชส่วนประกอบสุดท้ายแล้วค่ะ นั่นก็คือดอกค่ะ เมื่อพืชมีการเจริญเติบโตเต็มที่จะมีการสร้างดอกเกิดขึ้น ซึ่งดอกของพืชแต่ละชนิดก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกัน อาจจะมีทั้งสีสันที่แตกต่างกัน มีกลิ่น นั่นก็เป็นเพราะว่าดอกเป็นส่วนที่พืชใช้ในการสืบพันธุ์ ดอกก็ต้องมีความสวยงามใช่ไหมคะ ยิ่งสวยงามก็จะยิ่งช่วยให้เกิดการล่อให้แมลงเนี่ยเข้ามาช่วยในการผสมพันธุ์ได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ดอกของพืชมีสี่ส่วนประกอบที่สำคัญนะคะ นั่นก็คือกลีบเลี้ยง กลีบดอก เกสรตัวผู้ และเกสรตัวเมีย โดยทั้งสี่ส่วนประกอบนี้ถือว่าเป็นส่วนประกอบพื้นฐานของดอกค่ะ เราจะเรียงจากชั้นนอกเข้าไปยังชั้นในนะคะ ทีนี้เราจะมาเริ่มดูในรายละเอียดของแต่ละส่วนประกอบค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว ไปเริ่มเรียนรู้กันเลยค่ะ ส่วนประกอบแรกของดอกนะคะ นั่นก็คือกลีบเลี้ยงค่ะ กลีบเลี้ยงเป็นส่วนที่อยู่นอกสุดค่ะ ซึ่งจะทำหน้าที่ในการปกป้องดอกจากแมลงเมื่อยังอ่อนอยู่ และจะเป็นส่วนที่ช่วยในการห่อหุ้มส่วนประกอบที่อยู่ทางด้านในของดอก ส่วนใหญ่แล้วกลีบเลี้ยงมักจะมีสีเขียวค่ะ ถัดมานะคะ นั่นก็คือส่วนประกอบที่เรียกว่ากลีบดอกค่ะ ส่วนของกลีบดอกนี้นะคะ เป็นส่วนที่มีสีสันสวยงาม มีกลิ่นหอม มีน้ำหวาน เพื่อช่วยล่อแมลง เมื่อแมลงมาเกาะอยู่บนกลีบดอกใช่ไหมคะ ก็อาจจะทำให้ละอองเรณู หรือละอองเกสรตัวผู้นะคะ ที่ติดมากับแมลงเนี่ย เข้าไปผสมกับเกสรเพศเมียของดอกอื่น เมื่อดอกตูมก็จะช่วยห่อหุ้มเกสรตัวผู้ และเกสรตัวเมียเอาไว้ค่ะ เกสรเพศผู้ ประกอบด้วยองค์ประกอบทั้งหมดสองส่วนค่ะ ส่วนแรกเราเรียกว่าก้านชูอับเรณู ส่วนที่สองเราเรียกว่าอับละอองเรณูค่ะ จากภาพนี้นะคะ ในส่วนที่เป็นปลายของลูกศรที่เป็นรูปไข่หรือรูปวงรีนะคะ เราเรียกส่วนนี้ว่าอับละอองเรณูค่ะ ส่วนก้านยาวๆที่ทำหน้าที่ในการชูอับละอองเรณู เราเรียกว่าก้านชูอับละอองเรณูค่ะ ทั้งสองส่วนนี้เราจะเรียกรวมกันว่าเกสรเพศผู้ค่ะ ภาพนี้นะคะ จะเป็นภาพที่จะให้นักเรียนเนี่ยได้สังเกตส่วนของอับเรณูและก้านชูอับเรณูอย่างชัดเจนเลยค่ะ นักเรียนลองสังเกตดูนะคะ แยกความแตกต่างออกไหมเอ่ย ว่าอันไหนที่เราเรียกว่าอับเรณู และอันไหนที่เราเรียกว่าก้านชูอับเรณูค่ะ และก็มาถึงส่วนประกอบสุดท้ายของดอกกันแล้วนะคะ นั่นก็คือส่วนของเกสรเพศเมียค่ะ เกสรเพศเมียจะประกอบด้วยยอดเกสรตัวเมียค่ะ ซึ่งเป็นบริเวณที่อยู่ปลายสุดของก้าน จะมีลักษณะมีปุ่มแล้วก็มีขน รองลงมาเป็นก้านเกสรเพศเมีย ลักษณะเป็นท่อยาวลงไปถึงรังไข่ ส่วนรังไข่มีลักษณะเป็นกระเปาะ ภายในรังไข่มีออวุ้น ภายในออวุ้นจะมีเซลล์ไข่ที่ทำหน้าที่เป็นเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียของพืช อ่ะ จากภาพนะคะ นักเรียนลองสังเกตที่ปลายลูกศรที่คุณครูชี้ให้นะคะ บริเวณนี้บริเวณปลายลูกศรนะคะ จะเป็นบริเวณที่เราเรียกว่ายอดเกสรเพศเมียค่ะ ถัดลงมานะคะ ล่าลงมานะคะ จะเป็นส่วนของ ก้านเกสรเพศเมีย และส่วนที่เป็นกระเปาะกระเปาะนะคะ ตรงนี้เราเรียกว่ารังไข่ค่ะ ซึ่งภายในรังไข่นะคะ ก็จะมีไข่อ่อน หรือที่เราเรียกว่าออวุ้นนั่นเองค่ะ เช่นเดียวกันค่ะ ภาพนี้นะคะ เป็นภาพที่แสดงลักษณะของเกสรเพศเมียค่ะ เห็นไหมคะ ว่าบริเวณปลายยอดเกสรเพศเมียจะมีลักษณะเป็นใสๆ เยิ้มๆ เป็นตะปุ่มตะป่ำใช่ไหมคะ แล้วบริเวณของก้านชูเกสรเพศเมียก็จะมีลักษณะเป็นสีเขียวค่ะ เมื่อแมลงมาเกาะที่ยอดเกสรเพศเมีย ก็จะทำให้ละอองเรณูหรือเกสรเพศผู้ที่ติดมากับร่างกายของแมลงตกลงไปบนยอดของเกสรเพศเมียค่ะ ซึ่งจุดนี้แหละค่ะ ที่จะทำให้เกิดกระบวนการ สืบพันธุ์ค่ะ และภาพนี้นะคะ เมื่อนักเรียนนำมีดมาผ่าบริเวณรังไข่นะคะ ภายในรังไข่ก็จะพบ เม็ดสีขาวๆ นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะ เม็ดสีขาวๆที่ลูกศรชี้นี้เราเรียกว่าออวุ้นค่ะ หรือเราจะเรียกว่าไข่ก็ได้นะคะ